ก็เข้ามาแล้วนะคะสำหรับ skin ลิเลียนาครบรอบ แปด ปี น้องก็มาแบบไม่การันตีนะคะ มาแบบจุ่มซึ่งหญิงเองก็คงไม่ได้เอาหรอกค่ะ เขาบอกว่ามันแรง แต่ว่ารูป skin ของนางน่ะขยับได้นะเหมือนคลิกซี่เลย เดี๋ยวหญิงเองจะพามาดูเอฟเฟกต์ skin ว่าเป็นยังไงกัน ซึ่งนางนะคะจะอยู่บนหลังแมวตลอดไม่ลง อาจจะมีเหาะเหินบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ลงก็อยู่ประมาณนี้เลย สีตีปกติชัดเจนดี skill หนึ่งก็ชัดเจนไม่แพ้กันค่ะโอ้โหดูดีโคตรชัด skill สองก็เหมือนกันประมาณนี้เลยค่ะ
Solely on the magician's
ส่วนแปลงร่างก็จะประมาณนี้เลยจากคนเป็นจิ้งจอกจากจิ้งจอกเป็นคนก็จะประมาณนี้ค่ะชัดเจนนะหญิงว่า ส่วนร่างจิ้งจอกตีปกติก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยแต่แอบจะงงกับร่างจิ้งจอกนิดนึงนะ มันดูไม่ smooth ยังไงไม่รู้อ่ะแต่เรื่องเอฟเฟกต์ไม่หักนะเอฟเฟกต์ชัดเจนมาก เรื่องลูกบอลเอฟเฟกต์ก็โคตรชัดตอนระเบิดเนี่ยยิ่งแรงทุกคนดูดิโอ้โหและในส่วนของท่าวาร์ปร่างคนและร่างจิ้งจอกก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ชัดเจนทั้งคู่ ซึ่งอันนี้ก็คือไม่หักนะคะ เพราะว่าสวยจริง ส่วนเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเมื่อป้อมแตกนะคะ ก็จะเป็นรูปแมวประมาณนี้เลยก็สวยไปอีกแบบแต่หญิงคิดว่าร่างหมาป่าแอบจะไม่ smooth อยู่นิดนึงแต่ก็ได้อยู่ แล้วทุกคนล่ะคิดเห็นกันยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะ